เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
เสี่ยก้องกับโลกสองใบกระโดดรถหรือโดนฆ่า สวัสดีอีไข่นุ้ยขอคุยหน่อย เมียตำรวจชั้นผู้น้อยมีปัญหา เขารวมตัวทำโครงการเซฟภรรยา ชื่อโปรเจกต์เมียหลวงจ๋าอย่าทิ้งกัน เหตุเกิดจากเคสอีส้มกินผัวเขา ตำรวจชั่วซาลาเปาช่างขยัน เมียคนเดียวเสียวไม่พอเบิ้ลสองอัน เหมือนเถาวัลย์สานกันยุ่งอีรุงตุงนาง กลายเป็นคลับฟรายเดย์สองต้องสุมหัว คุณธัญญาคนหวงผัวสร้างความหวัง ปูกาดปูกาดเมียเบอร์หนึ่งโปรดนั่งฟัง เราจะสอนเราจะสั่งอีเมียรอง สาวไม่โสดขบวนการแอดเวนเจอร์ ดูเด๋อเด๋อขาดตัวแม่ตัวสมอง เหลียวซ้ายขวาข่าวสองทุ่มกูนั่งมอง อีนุ้ยไงผู้ถือครองไอ้คิงคอง เฮ้ย ไข่นุ้ยหยุดหน้ามุ้ยดึงคิ้วออก ขมวดคิ้วยิ้มหลอกหลอกมันสยอง มานี่เลยท่านประธานกฐินจอง เปิดหลักสูตรเมียมือสองมึงต้องตาย ราชสวัสดิ์ฉบับใหม่รุ่งชาวบ้าน นุ้ยเขียนเองเรื่องอิหร่านต้องโดนหวาย เมียตำรวจฉีกยิ้มไว้สบายสบาย เรื่องผัวผัวแก้ไม่ได้นุ้ยก็โดน อ้าว อีห่านกูนึกว่าจะแก้ได้ เป็นนายพลยศสูงใหญ่ผัวไม่สน โดนเมียน้อยสอกยอกหน้ามึงก็ทน ทุเรศมากประชาชนก็เสือกยอม ไฟอารมณ์จึงโหมเผาแพะรับบาป โดนคำสาปจากคุณแม่จนหน้าผอม ทีอีบ้าเจ้าคุณผีสลิ่มยอม เกลียดเมียน้อยเสือกพรับพร้อมภาคภูมิใจ มึงเกลียดตัวดันกินไข่ในแป๊ะซะ เกลียดปลาไหลอะไรวะน้ำแกงหาย กระแดะมากกะลาแลนแก้ที่ปลาย ต้นเหตุเหี้ยไม่แก้ไขไอ้ผู้นำ เอาคนชั่วเป็นตัวอย่างนั่งหัวโด สามผัวเมียออกข่าวโชว์อีส้มขำ กูเอาบ้างเจ้าคุณผีกูทำตาม หากใครถามกูจะอ้างไอดอลกู ไหนๆแล้วก่อนจะตายนะอีส้ม มึงอ้างเลยอยู่ใต้ร่มบาระหมู บาระหมีอีดอกทองเป็นยอดครู เจ้าคุณผีกูตามดูต้องก๊อปตาม ส้มขอต่อยอดกระถินและสืบสาน เป็นเมียน้อยหน้าด้านด้านมือที่สาม ดูฝาบ้านนั่นไงคะไอ้บ้ากาม หากจะผิดให้ไปตามจับมันเลย หากส้มผิดมันก็ผิดจิตบกพร่อง ไอ้แผ่นเสียงที่ตกร่องสลิ่มเฉย ผิดวินัยร้ายแรงมากอีวานเกย เยละเลยมาตรฐานมีสองอัน เจ้าคุณผีหน้าก็ซีดเป็นไข่ต้ม อ้าวอีส้มมึงปากหมาต้องขึ้นศาล อีส้มตบถีบสาวน่านต้องประจาน แรดและร่านแย่งสีรัดมากับมือ เป็นพี่เลี้ยงหรือผีเลี้ยงรักผัวเขา หากมึงดีเจ้านายเก่าใหญ่กล้าหือ ทรยศเป็นชู้กันข่าวกระพือ ในมือถือคือหลักฐานมึงถ่ายเอง นั่นหลักครับท่านผู้ชมข่าวเมียน้อย ตลกร้ายผัวโดนอ่อยผัวข่มเหง ศีลข้อสามลดราคาคนกันเอง กะลาแลนแดนนักเลงผัวเฮงซวย ปีหกห้ามกราข่าวน่าเศร้า มีคดีรักสามเศร้าสองสาวสวย กับหนึ่งชายชื่อเสี่ยก้องรักเฮงซวย โลกสองใบใครจะช่วยหนุ่มกรรชัย พี่หนุ่มกูเปิดรายการมาสองยก ให้เมียหลวงมาขึ้นชกแถลงไข วันต่อมาก็เมียน้อยนั่งหน้าตาย ตาแข็งแข็งอุ้ยตายตายเรียกผิดคำ ให้เรียกว่าเมียเบอร์หนึ่งเมียเบอร์สอง เมียมาก่อนเมียสำรองอย่าเพิ่งขำ พี่หนุ่มกูสึกเรียกผิดกรรมจะกรรม เรียกเมียหลวงแหม่มชอกช้ำกูเป็นใคร หากว่านุ่นคือเมียหลวงกูก็น้อย ตายหาแล้วงานชักกร่อยชักไม่ไหว ส่วนพี่หนุ่มร้องอุ๊ยอุ๊ยขออภัย ยกมือไหว้บอกตกใจใช้ผิดคำ ส่วนทางบ้านของเมียหลวงเล่าเรื่องแหม่ม เรียกว่าแฟนหน้ายิ้มแย้มนอนขนำ ส่วนเมียหลวงนอนวังหลวงวังทองคำ เรื่องศักดิ์ศรีเมียหลวงนำธรรมดา ประชาชนก็รุมสาปคาโซเชียล ต่างคอมเมนต์ต่างเป็นเซียนนะคุณขา ชมเมียหลวงว่าเยือกเย็นมีน้ำตา ด่าเมียน้อยว่าอีบ้าแดกชาเย็น ดูเย็นชาตบเก่งอีกน่ากลัวมาก ตบตบตบกระชากกระชากทุกคนเห็น ผลักคนท้องลูกสาวนุ่นใช่ใจเย็น แต่ยืนช็อกเพราะว่าเห็นพ่อโดนตี พอโตไปมาดูข่าวโหนกระแส เห็นพ่อตายอาจท้อแท้อยากวิ่งหนี เห็นเมียน้อยตบหน้าพ่อทางทีวี บาปบริสุทธิ์ต่อจากนี้ทำอย่างไร ลูกเสียก้องเสียเกาลัดรวมแล้วสี่กำพร้าหมดคดีนี้แผลขยาย บาดเจ็บหมดทั้งพ่อแม่ของคนตาย ส่วนสองเมียก็เป็นไม่ไร้สามี หากก้องกลายเป็นผีสางข้างถนน คงมองเห็นความว้าวุ่นน่าสมศรี ความมักมากมีหลายเมียเหมือนดูดี ผลสุดท้ายมีดปักที่ลูกสี่คน ก้องเสพสุขได้ทั้งหลวงได้ทั้งน้อย แต่สองเมียไม่ลงรอยเขาไม่สน เขาอยากได้แค่ผัวเดียวผัวของตน ไม่สมดุลนะมวลชนเรื่องครอบครัว ทีมเมียหลวงกระทืบซ้ำย่ำสาวแหม่ม ตบผัวเก่งเหมือนทำแต้มตบหูหัว หน้าคลินิกกล้องจับภาพตบรัวๆ อารมณ์ร้อนเหมือนคนชั่วเอาแต่ใจ ส่วนเมียหลวงอยากเดินหนีไม่อยากยุ่ง แม่งก็ผลักเกือบโดดพุ่งนาโฉมฉาย กูห่วงนุ่นเดินท้องโยคงแอบอาย โดนเมียน้อยมาหยามใส่มาไล่ตี คดีนี้ความหึงหวงไม่น่ารัก กระโดดรถอาจคอหักกลายเป็นผี อย่าขับรถแล้วทะเลาะมันกาลี ดิงเบรกมือรถก็ชี้ตกลงคลอง ไม่ก็เร่งขึ้นเกียร์สี่เข้าเกียร์ห้า บิดคันเร่งเลือดขึ้นหน้าเสียวสยอง ให้จอดรถหากทะเลาะขับประคอง ตั้งสติใช้สมองตามให้ทัน อันเสี่ยก้องตายไปแล้วทิ้งปัญหา อันเมียน้อยก็น่าชาโดนย้อหยัน ลูกเล็กๆฟังข่าวพ่อคงตีบตัน แค่รักเดียวนะทุกท่านที่มั่นคง หากว่ากวาดเอาสองนางมากอดกาย หำอันเดียวทำยังไงถามพระสงฆ์ พระคงเทศบอกทำใจจงปลดปลง ตัดหำทิ้งนะโฉมยงเป็ดชอบกิน คดีนี้กูคิดว่าเมียหลวงเอง ก็ปล่อยปละไม่เครียดเคร่งไม่ถวิล ไม่ฟ้องอย่าแต่ปล่อยน้อยให้กัดกิน หากใจเด็ดอยากจบสิ้นอย่ารอนาน โลกสองใบไม่มีวันเวียนบรรจบ วงโคจรไม่มาพบมาประสาน อุกกาบาตยามพุ่งชนก็เหมือนมาร ไดโนเสาร์ยังโดนผลาญจนสูญพันธุ์ โหนกระแสทั้งสองคลิปมึงดูนะ คนร้องไห้คือใครจะใครคนนั้น คือรักแท้คือรักจริงอัศจรรย์ ใครตาแข็งนั่งมาดมั่นคือของปลอม ผีเสี่ยก้องจะประจักษ์บ้างหรือเปล่า ว่าสองสาวใครคือเพชรควรถนอม ใครคือถ่านเผ็ดเหมือนพริกแม่ประนอม รู้เมื่อสายรักอ่อนซ้อมผีตรอมใจ จบตอนเสี่ยก้องกับโลกสองใบกระโดดรถหรือโดนฆ่า
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี